สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมวันนี้โบแต่งหน้าแปลกๆนะคะ เหมือนกับว่ายังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยนะคะ นั่นก็คือวันนี้เนี่ยนะคะ โบยังไม่ได้ดัดขนตากับปัด Mascara เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะโบตั้งใจจะมาทำ how to นะคะ สอนวิธีการปัด Mascara นะคะ ว่าปัดยังไงนะคะ ขนตาของเราถึงจะสวยเด้งตลอดทั้งวันเพื่อนๆที่ติดตาม how to โบมาตลอดเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะ ว่าขนตาจริงของโบเนี่ยพิการมากๆนะคะ ก็คือทั้งสั้นนะคะ ทั้งบาง แล้วก็ทิ่มลงอีกต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ โบก็เลยถือโอกาสจะมาแชร์เทคนิคนะคะ แล้วก็วิธีการปัด Mascara นะคะ ให้ขนตาของเราสวยเด้งตลอดทั้งวัน ตามไปดูกันเลยค่ะ และอุปกรณ์ที่โบใช้ในการทำ how to วันนี้นะคะ ก็มี สอง ชิ้นด้วยกันค่ะ ชิ้นแรกนะคะ ก็คือที่ดัดขนตาค่ะ ส่วนชิ้นที่สองนะคะ นั่นก็คือ Mascara ค่ะ วันนี้โบเลือกใช้ Mascara ของ l'oreal นะคะ Miss Manga Mascara นะคะ Mascara ตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็น Mascara ตัวใหม่จากแบรนด์ l'oreal นะคะ ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ มีหัวแปรงลักษณะโค้งพิเศษนะคะ ที่คิดค้นมาเพื่อสาวเอเชียอย่างเราโดยเฉพาะค่ะ เมื่อปัดแล้วนะคะ จะช่วยให้ขนตาหนาขึ้น สิบ เท่า แล้วก็โค้งขึ้นถึง สอง เท่า เส้นขนของแปรง Mascara ก็มีขนาดเล็กนะคะ สามารถซอกซอนได้ดีค่ะ จากโคนขนตาไปถึงปลายขนตาเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังช่วยเปิดขนตาให้กว้างขึ้นถึง สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วยค่ะ ก่อนการปัด Mascara นะคะ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือการดัดขนตาค่ะ วิธีการดัดขนตาของโบนะคะ โบจะแบ่งเป็น สาม step ด้วยกันค่ะ step แรกนะคะ โบจะดัดให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ step ที่สอง โบจะดัดที่กลางขนตาค่ะ และ step ที่สามนะคะ โบจะดัดในช่วงของปลายขนตาค่ะ เริ่มวิธีการดัดขนตานะคะ โบจะอยู่ในท่าลักษณะของการมองลงด้านล่างนะคะ เพื่อให้เราสามารถดัดขนตาได้ง่ายมากขึ้นค่ะ โบจะสอดที่ดัดขนตานะคะ เข้าไปให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ แล้วก็ดัดค่ะ เวลาดัดขนตานะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ เพราะว่าขนตาของเราเนี่ยอาจจะหักได้นะคะ และใน step ที่สองค่ะ โบก็จะ ดัดขนตาในช่วงของกึ่งกลางของขนตานะคะ และใน step ที่สามค่ะ ดัดในช่วงของปลายขนตาค่ะ trick ในการดัดขนตาสำหรับคนที่มีเนื้อที่เปลือกตาเยอะ หรือว่าไขมันที่เปลือกตาเยอะนะคะ โบแนะนำให้ใช้นิ้วนะคะ ดันเปลือกตาขึ้นในลักษณะนี้นะคะ แล้วเรามองลงด้านล่างนะคะ แล้วก็สอดที่ดัดขนตาเข้าไปนะคะ แล้วก็ดัดค่ะ วิธีการนี้นะคะจะช่วยให้เราสามารถสอดที่ดัดขนตาเข้าไปได้ชิดโคนขนตา แล้วก็สามารถดัดให้ขนตาของเราเนี่ยงอนมากกว่าปกติค่ะ ก่อนที่จะเริ่มทำการปัดขนตานะคะ โบจะใช้ปลายแปรง Mascara เนี่ยนะคะ ปาดกับปากขวด Mascara ก่อนค่ะ เพื่อกำจัดเนื้อของ Mascara ส่วนเกินออกไปนะคะ หรืออีกวิธีการหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะใช้ทิชชู่ซับก็ได้นะคะ เริ่มต้นวิธีการปัด Mascara นะคะ แนะนำให้อยู่ในท่าของการมองลงนะคะ เหมือนตอนที่เราดัดขนตานะคะ ตรงช่วงของโคนขนตานะคะ โบจะปัด Mascara เป็นลักษณะซิกแซกซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอถึงช่วงปลายขนตาเนี่ยก็จะตวัดขึ้นแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือการปัด Mascara ในรอบที่หนึ่งของโบนะคะ จะเห็นได้ว่าขนตาข้างที่ปัด Mascara ยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ดูหนาขึ้นนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับอีกด้านหนึ่งที่โบยังไม่ได้ปัด Mascara เลยนะคะ การปัด Mascara ในรอบที่สองนะคะ โบก็จะทำเหมือนกันกับตอนปัด Mascara ในรอบแรกค่ะ และนี่ก็คือการปัด Mascara ในรอบที่สองของโบนะคะ จะเห็นได้ว่าขนตาของโบเนี่ยก็ยาวขึ้นอีกนะคะ แล้วก็ดูหนาขึ้นอีกค่ะ สำหรับการปัดขนตาล่างนะคะ โบจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ มองขึ้นด้านบนนะคะ โดยยกกระจกไว้ด้านบนนะคะ วิธีการปัดนะคะ โบจะปัดเป็นสองรอบด้วยกันนะคะ ในรอบแรกเนี่ย โบจะปัดเป็นซิกแซกซ้ายขวานะคะ ต่อมานะคะ ปัด Mascara ในรอบที่สองนะคะ โบจะตั้งแปรงขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ปัดลง แบบนี้นะคะ สามารถเปรียบเทียบได้เลยนะคะ ขนตาในข้างนี้นะคะ ที่โบปัด Mascara ไปแล้วนะคะ กับขนตาอีกข้างหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้ปัด Mascara เลยนะคะ แตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ โบก็ยังมีทริคดีๆในการปัด Mascara มาฝากเพื่อนๆกันอีกด้วยค่ะ ข้อแรกนะคะ ถ้าหากว่าเราปัด Mascara นะคะ แล้ว Mascara เนี่ยเกิดมาเลอะเทอะที่เปลือกตานะคะ เราก็อย่าเพิ่งเช็ดค่ะ ปล่อยให้ Mascara ของเราเนี่ยแห้งซะก่อนนะคะ แล้วค่อยใช้ cotton bud เนี่ยเช็ดออกเบาๆค่ะ จะช่วยให้เช็ดออกได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เลอะเทอะด้วยค่ะ และเมื่อเราปัด Mascara ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะดัดขนตาซ้ำลงไปอีกค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ขนตาของเราเนี่ยหักหรือว่าขาดได้ค่ะ และอย่างหนึ่งที่โบเห็นเพื่อนๆทำกันบ่อยๆเลยนะคะ นั่นก็คือการปั๊ม Mascara แบบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรทำเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้อากาศเนี่ยเข้าไปในขวด Mascara นะคะ แล้วก็ทำให้ Mascara ของเราเนี่ยแห้งไวขึ้นค่ะ Mascara ของเราเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนทุกๆสามเดือน และสุดท้ายนะคะ โบก็แนะนำให้ใช้ Mascara หนึ่งคนต่อหนึ่งแท่งค่ะ เพราะว่าด้านในของ Mascara เนี่ยนะคะ เมื่อเราใช้ไปเนี่ยจะทำให้มีแบคทีเรียเนี่ยสะสมอยู่ค่ะ เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ how to สอนวิธีการปัด Mascara ของโบค่ะ แล้วก็การแชร์เทคนิคในการใช้ Mascara ของโบนะคะ หวังว่าเพื่อนจะชอบคลิปนี้ของโบกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ